เจริญพรคุณโยม อันนี้เป็นขบวนเทียนประเภทไหนเนาะ
เป็นเทียนโบราณขนาดใหญ่ค่ะ ของเทศบาลเมืองเดชอุดม แล้วก็เป็นปีแรกที่ส่งเป็นเทียนโบราณขนาดใหญ่มาก เพราะว่าเราถือว่าเป็นนางพญาเทียนโบราณ ซึ่งมีขนาดความยาวหน้าจากหัวถึงท้ายรถเนี่ย 20 เมตร คันใหญ่ที่สุดของปีนี้เลย
20
ใช่ค่ะ
อันนี้เราใช้เวลานานไหมในการทำขบวนนี้
ใช้ระยะเวลาทำตั้งแต่ประมาณ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนเหมือนกัน
ใช่ ตั้งแต่เมษาเลย
ทีนี้ส่วนประกอบต่างๆ นี่มีอะไรบ้างในขบวน
ในส่วนของฉากหน้าจะเป็นช้างเอราวัณอัญเชิญตราสัญลักษณ์ วปล นะคะ ตราสัญลักษณ์เนี่ยเราใช้รังไหมนะคะ ตัดทีละชิ้นเล็กๆเล็กๆมาแปะแปะแปะ ไม่ใช่ทาสีนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์งาน 124 ปี อุบลราชธานีถัดมา แล้วก็ฉากมาก็จะเป็นตรัสรู้นะคะ ก็ตัวสบงจีวรก็จะเป็นรังไหม
โอ้
เป็นรังไหมมาติดนะคะ ส่วนด้านข้างที่เป็นพุ่มสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นกระดาษจุ่มน้ำเทียน
อ๋อ
นะคะ แล้วก็เอามาติดทีละกลีบทีละกลีบนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวลำต้น ในส่วนของตัวลำต้นก็จะเป็นเครื่องสดนะคะ โดยการที่ใช้เป็นเทียนเล่มๆเล่มๆแต่ก็เป็นเทียนหอมเอามามัดรวมกัน แล้วก็ติดด้วยเทียนปั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนฐานก็จะเป็นพับตีลายโดยใช้มีใบตองแล้วก็มีกลีบสโหนนะคะ เอามาทำแล้วก็เราก็จะมีพญานาคมีอะไรอีกในส่วนของฐานนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ติดตั้ง
โอ้ยังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเราเดินทางเพิ่งมาถึง
100% เนาะ ใช้เวลานานไหมเดินทางจากเดชอุดม
เดินทางจากเดชออกมาตั้งแต่ตี 4
ตี 4
<laughs> ออกมาตี 4ถึงเมื่อเช้าช่วงสายๆอะค่ะ
โอ้
ค่ะ แล้วก็ส่วนก็จะเป็นบายศรีใบตองสดชั้น แล้วก็ฉากหลังก็จะเป็นออกบวชนะคะ
ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติใช่ค่ะ ก็จะเหมือนกับเทียนแกะสลักเทียนติดพิมพ์ทั่วไป แต่ว่าของเราจะนำเสนอในส่วนของเป็นลักษณะของเทียนโบราณ
ทีนี้ในขบวนนี้ใช้งบไปเท่าไหร่
ที่ตั้งไว้คร่าวๆอยู่ที่ 500,000 แต่ว่าณตอนนี้บานปลายไปอยู่ที่รวม
<laughs>
ตกไม้ตกแต่งอะไรเรียบร้อยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 800,000
โอ้รวมๆล้านเลยนะ
ร่วมๆล้านค่ะ
โอ้โห
ในขณะที่โครงสร้างเราเนี่ยมีโครงสร้างเดิมนะคะ แต่ถ้าเริ่มทำใหม่เลยเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาทเป็นอย่างต่ำ
อันนี้ขนาดว่ามีของเดิมอยู่แล้ว
อันนี้มีของเดิมเป็นโครงสร้างเดิมจากปีที่แล้ว แต่เราก็ต้องมาปรับปรุงใหม่นะคะ มาพัฒนาใหม่ขึ้น เพราะว่าโครงสร้างเดิมก็คืออย่างช้างเอราวัณเนี่ยก็จะเป็นของเราจะเป็นเทียนแกะสลัก ปีที่แล้วจำฉากหน้าได้ไหมคะ ก็คือเป็นช้างเอราวัณปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ก็คือแต่ก่อนมันเป็นเทียนลักษณะเป็นเทียนแกะสลัก ตัวช้างก็จะไม่ได้อ้วนขนาดนี้ อันนี้ก็จะเพิ่มปูนปลาสเตอร์ เพิ่มความหนาความอ้วนเข้าไปให้เขาเป็นเทียนที่เป็นเทียนโบราณได้ เพราะว่างานติดเทียนโบราณเนี่ยมันจะไม่ได้ฟูหนาเหมือนเทียนแกะสลักค่ะ
ใช้สมาชิกเยอะไหม
ร่วม 20 คน
โอ้ ร่วม 20 คน
แต่ว่าช่างหลักๆ ที่ทำงานเนี่ยก็จะมีไม่กี่คนค่ะ สังเกตได้ว่าอย่างลายเล็บครุฑแต่ละตัวเนี่ยจะเท่ากันหมด ต้องจากช่างมือเดียว
ต้องคนเดียว
ต้องคนเดียว โอ้ อย่างม้าเนี่ยก็จะเล็บขนาดเท่ากันหมด ขนาดเล็กกว่าข้างล่างนะคะ
โอ้
แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเราจะใช้ช่างมือเดียวในการทำงาน
โอ้ ถือว่างานละเอียดมากๆ เลย
เราขายความละเอียดค่ะ ใหญ่แต่ไม่โป๊ะ
<laughs> ละเอียดมาก ทั้งใหญ่ทั้งละเอียด
เราต้องเอาทั้งใหญ่ทั้งละเอียดค่ะมาให้ดู
แต่ประเภทขนาดใหญ่นี่คือปีแรกหรือยังไง
ปกติเราจะส่งขนาดเล็กค่ะ ปีที่แล้วเราส่งขนาดเล็กมาก็ได้ที่ 2 ของจังหวัด
ที่ 2
ค่ะ ปีนี้เราได้ที่ 1 ของเดชอุดม เมื่อวานประกวดที่เดชอุดม ปีนี้ก็เอาเข้ามาประกวดที่จังหวัดขนาดเล็ก แล้วก็เอาขนาดใหญ่เข้ามาด้วย ปีนี้ขนาดเล็กของเดชอุดม ของเทศบาลเมืองเดชอุดม เราส่งเข้ามาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เอาเข้ามาทั้ง 3 คัน
โอ้
ค่ะ
โอ้ ส่งหลายประเภทเหมือนกัน
จากเดชอุดมเนี่ย ปีนี้ส่งมา 5 คัน
โอ้
แกะสลักขนาดใหญ่ 1 คัน ตอนนี้กำลังตกแต่งดอกไม้อยู่ที่วารินนะคะ แล้วก็มีของเราโบราณ นางพญาเทียนโบราณเนี่ยขนาดใหญ่ ของวัดเมืองเดชจะเป็นพญาเทียนโบราณ พญาเทียนแกะสลัก อันนี้จะเป็นนางพญาเทียนโบราณ
โอ้
เพราะว่าขนาดของวัดเมืองเดชจะอยู่ที่ 18 เมตรกว่า ของเราอยู่ที่ 20 ยาวกว่านิดนึงค่ะ ยาวกว่าวัดผา วัดผาสุการามอยู่ที่ 19 คือปีนี้เนี่ยคันนี้ยาวที่สุด
ไม่ธรรมดา ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆ
สาธุค่ะ
ท่าน
ขอบคุณค่ะ
เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆ
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าปีนี้อุบลราชธานีของเราเนี่ยจัดใหญ่มาก แล้วก็ถ้าหากว่ากลัวแดดนะคะ ภาคกลางคืนของเราก็ได้โชว์แสงสีเสียงด้วย
ไม่ต้องกลางคืนด้วย
คันนี้ได้โชว์แสงสีเสียงในภาคกลางคืนด้วย ถ้าหากว่าไม่ได้มาชมในภาคกลางวันก็สามารถชมแสงสีเสียงกลางคืนได้ทั้ง 2 วันนะคะ สำหรับเทียนโบราณคันนี้
เราจะจอดถึงวันที่เท่าไหร่
จอดถึงหน้าทางจังหวัดขอไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณวันที่ 13 14
โอ้ เผื่อใคร
เอ้ย 12 13 ค่ะ
เผื่อใครพลาดเนาะ 10 11
ถ้าพลาดก็เข้ามาชมได้
มีถึงวันที่ 13 เนาะ
แล้วก็จะไปจอดอยู่ที่วัดแสนเกษมต่ออีกวันที่ 15 ที่เดช แต่ว่าคันนี้จะจอดโชว์ตลอดทั้งปีอยู่ที่เทศบาลเมืองเดชอุดม มีโดมเรียบร้อยนะคะ ทำโดมสำหรับต้นเทียนต้นนี้เรียบร้อยแล้ว
ใครพลาดไม่ได้มาที่นี่ก็ไปตามไปที่เดช
ไปที่เดชอุดมได้ ไปที่เทศบาลได้ตลอดปี แล้วก็มีโปรเจกต์ว่าปีหน้าก็คงจะเป็นเมษา ก็คือเริ่มทำใหม่ รื้อใหม่ทั้งคันเลย
เพราะว่ามันใหญ่มากเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีปลา
อันนี้เป็นปลาค่ะ ปลาอานนท์ อันนี้จะเป็นจากใบลานค่ะ แล้วก็เราจะมีพวก
รายละเอียดต่างๆ นี่คือเป็นใบลานหมดเลยหรือว่ายังไง
ซะส่วนใหญ่
โอ้
70-80% ค่ะ
ทำจากใบลาน
แล้วก็ในส่วนของฐานลำต้นนี่จะเป็นของสด เป็นใบตอง
แสดงว่าเราเน้นงานสดหมดเลย
ใช่ค่ะ เหลือพญานาคฝั่งละตัว แต่ว่าฝั่งละสามเศียรค่ะ
อ๋อ
ต้องมาประกอบขึ้นอีก ตัวนั้นจะเป็นใบตองสด
โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด อยากให้ทุกคนมาดูวันที่ 10 11 นี้ <laughs> น่าจะอลังการน่าดู
อลังการที่สุดแล้วค่ะปีนี้
เอา
ถ้าไม่ทันก็ติดตามได้ค่ะ ติดตามได้ที่เทศบาลเมืองเดชอุดมได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆ คน ขอให้โชคดีสมหวัง
ขอบคุณค่ะ
สาธุ สาธุ